สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน หกหกนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับหายไปสามวันนะครับติดธุระสงกรานต์นะครับ ไม่ได้ลงคลิปให้สามวันนะครับ เราจะยกตัวเลขของวันที่สิบหกนะครับมาคำนวณนะครับทั้งสามนอยนอยละสองสูตร เป็นสูตรสองตัวตรง ไปกับบนล่าง สำหรับวันที่สิบเจ็ดนะครับผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับทั้งสามนอยนะครับนอยละสองสูตรมาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมีนะครับหกศูนย์ ศูนย์หก ห้าเก้า เก้าห้า หนึ่งศูนย์วิ่งห้า นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับเก้าศูนย์ ศูนย์เก้า หนึ่งแปด แปดหนึ่ง เด่นศูนย์วิ่งหนึ่ง นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ก็จะมีนะครับหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง เด่นเจ็ดวิ่งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวแล้วไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ น่าจะมาหลักหนึ่งนะครับพรุ่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ไม่มานอยในก็นอยหนึ่งนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ